ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ 18 กันยายน 2566 นะครับ วันนี้มีการโอนเงินเด็กแรกเกิดงวดกันยายนนะครับ ให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ มาดูด่วนว่างวดนี้จะได้กี่บาท ถึงแม้ว่างวดนี้จะได้ช้านะครับ แต่ยังได้เท่าเดิม 600 บาทนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีข่าวลือว่าจะมีการปรับเพิ่มเงินนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการปรับเพิ่มเงินเด็กแรกเกิดแต่อย่างใดนะครับ วันนี้ใครที่ได้รับเงิน 600 บาทแล้ว คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะครับ สตางค์ก็สบายใจแล้วว่าคุณได้รับเงินแล้วเนาะ หากในอนาคตถ้าหากว่ามีการปรับเงินเด็กเพิ่มขึ้นอะไรอย่างไง สตางค์จะรีบอัปเดตให้ทันทีนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ